10 อันดับภัยพิบัติธรรมชาติที่คร่าชีวิตผู้คนมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลก คลิปนี้เราจะพาคุณย้อนดู 10 ภัยพิบัติธรรมชาติที่สร้างบทเรียนอันแสนเจ็บปวด และสร้างความสูญเสียมากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ อันดับที่ 10 แผ่นดินไหวในแคว้นแคชเมียร์ในปี 2005 เช้าตรู่วันที่ 8 ตุลาคม 2005 ในหุบเขาแคชเมียร์ประเทศปากีสถาน เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 7.6 แมกนิจูด ศูนย์กลางแผ่นดินไหวใกล้เมืองบาลาโกต เขตมูซัฟฟาราบัด แคว้นแคชเมียร์ของปากีสถาน เช้าวันนั้น ผู้คนตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดร้อง และเสียงอึกกระทึกวุ่นวาย ฝุ่นมากมายที่คละคลุ้งเกิดจากการถล่มของอาคารบ้านเรือนในเหตุการณ์แผ่นดินไหว ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างหนักเป็นวงกว้าง แรงสั่นสะเทือนใช้เวลาประมาณ 45 วินาที แต่สร้างความเสียหายเทียบเท่าแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ในรอบหลายทศวรรษ โรงเรียนและบ้านเรือนพังถล่ม เด็กนักเรียนหลายพันคนถูกฝังอยู่ใต้ซากอาคาร เหตุการณ์ครั้งนี้คร่าชีวิตผู้คนมากถึง 86,000 คน เหตุการณ์นี้มีคนได้รับผลกระทบมากกว่า 3.5 ล้านคน กลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัย บ้านเรือนพังทลายกว่า 500,000 หลัง โรงเรียนเสียหายกว่า 17,000 แห่ง โครงสร้างพื้นฐานเช่น ถนน สะพาน โรงพยาบาล ถูกทำลายอย่างรุนแรง ภัยพิบัติครั้งร้ายแรงนี้สร้างบทเรียนครั้งใหญ่ให้ทั้งภูมิภาค ได้ตระหนักถึงการเพิ่มความเข้มงวดในเรื่องของมาตรฐานการก่อสร้างอาคาร เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับแผ่นดินไหวในอนาคต